เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับ เย่ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมด 4-4 จัดอันดับนะครับ เล่นเดี่ยวๆกันเนาะวันนี้ เอาละไม่ต้องพูดเรื่องความเพลงเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก ไปกันเลย เอาละนะวันนี้เราก็จะมาอยู่ใน ทุยเอาละวันนี้เราก็จะ เล่นปืนF500 กันนะฮะวันนี้ ทำไมมันแหลกๆวะโอเค ผมมาปรับแล้วครับตอนนี้ แม่งแหลกคือเก่า เฮ้ย เจ้าไม่แหลกสิ ทำไมมันแหลกอ่ะโอเคหาย แหลกแล้วโอ้ยทำไมมันแหลกวะเนี่ยโว้วอยู่ไหนวะเนี่ย Oh my god ผมมองไม่เห็นมันเมื่อกี้นี้มันหลบอยู่หลังต้นไม้มันมาตอนไหนวะโอ้ยทำไมมันแหลกยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลยจ้า แอะ ยิงหัวซัดได้ ยิงเอา แตกต่อหน้าเลย โหผมยังไม่ได้วอร์มแล้ววันนี้ผมเพิ่งเล่นเกมแรกอะผมยังไม่ได้ตัดเฮ้ยผมยังไม่วอร์มเลย เฮ้ย แล้วมันแหลกด้วยนะประเด็นอะ โหดิเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ my god มันแปลกๆนะคำพูด <laughs> เปิดมาตาแรกแม่งตายครับ เปิดมาตาแรกตายเลยครับบอกเลย ผมต้องแอบไปแล้ว โอเคเพื่อนเราขึ้นไปบน อ๋อผมรู้ละมันอยู่ตรงไหนกัน เดี๋ยวบอกนะว่าเบอร์4ออก โอ้โหฉันว่าแล้ว ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย โอ้โหตรงนี้เหรอ โอเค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  ไม่ได้วอร์มเลยครับวันนี้ ง่วงด้วย ยังไม่นอนเฮ้ยเรียกสิทธิ์เรียกสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวมาเล่นปืนนี้กันมันก็จัดให้ เอาก่อนแล้วกันอันนี้ เอาเห็ดก่อน จะรอดไหมครับตอนนี้จะเอาผมจะสามารถเอาคืนต่อมากันได้ไหม มาลองดู หัวแตก เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนนะครับ หัวแตก ว้าวว้าวว้าว มาดิ จะรอดไหมครับตอนนี้ผมจะรอดไหม โอเค โอ้ เกือบไม่รอดแล้วครับตอนนี้ผมเกือบไม่รอดแล้ว โอ้ย ใจสั่นตะงึกตะงึกบอกเลยใจสั่นเลยตอนนี้ใจสั่นมาก มารอบนี้ผมจะเอาอยู่ไหม ผมจะเอากับเขาไม่ใช่ ผมจะเอาอยู่ไหมครับตอนนี้ลองพิจารณาดูฮะ ใจสั่นเงี้ยๆเลยครับตอนนี้ สติสติสติทันสติ มือสั่นมากเลยตอนนี้ <laughs> มือสั่นมาก มาดิ เอาดิ มาดิ ไม่ได้ยินเสียงอ๋อเพื่อนเรา โอเคโอเค 1 2 3ยกไปเลย ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ว้าวว้าว ชิบหายเว้ย ผมไม่มียาด้วย มีดิผมมีดิ เพื่อนเอาระเบิดไปเลย อันนี้เกือบแตก ล่อมันออกมาเพื่อนล่อมันออกมา มาเลย เฮ้ยตีนโอ้โหยิงตีนได้นี่หว่าไอ้ห่าเอ้ย เพื่อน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 มามามาเพื่อนชุบได้ชุบได้ชุบได้เพื่อนมันชุบได้เพื่อนชุบได้เอาเลย ยิงมันได้ยิงมันได้ยิงมันได้เพื่อนตอนนี้มัน เราสามารถยิงมันได้อยู่ วงจะมาแล้ว ชิบหายแล้วเอื้อโอเค โอเคเพื่อนเราสามารถตีให้คะแนนสูสีได้ครับตอนนี้ โอ้ย ใจสั่นไปหมดแล้วจังหวะนี้ โอ้โหไม่ไหวครับบอกเลยไม่ไหวตอนนี้ผมไม่ไหวเดี๋ยวนะ ต้องหาปืนที่มันยิงระยะไกลรัวๆ AK หน่อยแล้วกันเอา โอ้ไม่เกือบไม่ไหวครับตานี้ ชิบหายแล้ว เกือบไม่ไหวครับเมื่อกี้นี้ ล้มไปสองรอบคิดเอาล้มสองรอบ ตีนี้เอาเรื่องนะตีนี้โคตรเอาเรื่องเลย เนี่ยมันยิงต่อไปครับมันยิงต่อไปแล้วตอนนี้ เบอร์3เข้ามากับผมนะตอนนี้ มีคนคนหนึ่งอยู่บนบ้าน ผมเคลื่อนระเบิด มันอยู่ข้างล่างครับแน่นอน อ๋อนั่นไง ผมเห็นละ โอ้หัวแตกไปดิครับ หัวแตกหัวแตกเพื่อนเร็วๆเพื่อนเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าชุบฉันหน่อย ไอวอไอวอระวังระวังระวัง เออสวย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 ทำดีเพื่อนทำดีทำดีมาก โหระเบิด เอาเลยเพื่อน จัดการมันได้นะ หวังว่ามีเสียงมา โอเวน สัตว์เอ้ย ปล่อยฉันไปเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยรีบหนีรีบหนีไม่รอด เอื้อ ใช้ได้เลยนะตีนี่ อะไรคือตีนี่ ตีนี้ใช้ได้เลยหมายถึงตีเขานะ โอ้โห ใจหายใจคว่ำมาบอกเลย ผสมกับแบบนี้อีกปะโท ต้องประชิดตอนนี้ต้องประชิดตัวเท่านั้น อะไร ย่อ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 แหม งานนี้คือต้องประชิดตัวเท่านั้นครับบอกเลยงานเนี้ย มาแล้วครับมันมาแล้วครับ ไปละ ผมเห็นมาละ ฮัลโหล หัวตัก หัวตักโอ้โห เกิดไป หัวตัก ตรงไหนวะข้างบนเหรอ โอ้ my god โฮ้ย ความหวังอยู่ที่ไหนแล้วนะเพื่อนความหวังอยู่ที่ไหนแล้ว ไม่เอานะเพื่อน เก็บตัวหอก่อนเก็บบนหอก่อน เก็บบนหอก่อนเฮ้ยรอบมันมารอบมันมาได้อยู่ โอ้ดูมันชุบเพื่อนสิ โอ้ชิบหายแล้ว3 รุม 1นี่หว่า ความหวังอยู่ที่เพื่อนครับจังหวะนี้ มันมา2ตัว เอาได้ไหม มีตัวหนึ่งอ้อม เอาเลยเพื่อนข้างหลัง ข้างหลังเอาเลย ระวัง สวยตัวหนึ่งตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสวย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 โอเคโอเคระวังระวังบนหอบนหอโอ้โห โคตรจริงจังอะบอกเลยเกมเนี้ยโคตรจริงจัง บนหอบนหอโอ้ยมีเสียงแล้วล่ะตรงนั้นกระโดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิง เอาเลย แตกครับ <laughs> เกือบจะได้แล้วเชียว แหม เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต่อไป โอเคใครอยากให้ทำต่อก็กดไลค์เยอะๆนะ เอาสัก10ไลค์ <laughs> ถามไม่ดูเลยขอโทษ เอา5-6ไลค์ก็พอแล้ว ระดับนี้ นะ คงจะแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ